ชาก่อนนะ ชาชาก่อน เอาสวัสดีครับพี่น้องครับ อำพรสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่ต้องไปไหนอะครับ
เออวันนี้ไม่ต้อง
อยู่อยู่กับลุงอ่อนอยู่สอของจันเนี่ยครับ
<laughs> อยู่กับลุงอ่อน นะพอดี เมื่อสักครู่นี้นั่งคุยรอน้องแจ็คใช่รออยู่นะครับก็ดีพอดี เอ่อมีรถมูลนิธินะครับกู้ภัยอาสามูลนิธิกู้ภัยเข้ามา ก็เลยถามว่าเออในรถมีตัวไหม คือเหมือนมีผู้บาดเจ็บไหมนะครับก็สอบถามทางมูลนิธิบอกว่าไม่ ไม่ไม่มีนะครับ ไม่มีทีนี้ว่าผมก็เลยถามว่าเป็นประเด็นไหนเขาบอกว่ามีคนโดนตีหัวแตกบนโรงพัก นะเออ เอ๊ะมันใช่เหรอ เออโรงพักแท้ๆมันจะมีตีกันในโรงพักเหรอ นะครับโรงพักเพื่อประชาชนแล้วมันมาตีกันได้ไงนะ เดี๋ยวนะครับ
อยู่บ้านค่ะนอนอยู่ใต้ตะหม้อ
เออ โดน
อยู่ใต้ตะหม้อ ต้องเมียค่ะไอ้
เดี๋ยวนะครับโดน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 ตีในโรงพักเลยเหรอ
เปล่าครับโดนจากบ้านมา
โดนจากบ้านมา เยอะไหม แผลเยอะไหม
มีดครับโดนมีดฟัน
อ๋อโดนมีดฟัน
ใช่ค่ะโดนเขาฟันมา
เดี๋ยวอยู่เฉยกัน
นะ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพไม่ เฮ้ย
เดี๋ยวถ้าเกิดว่า
สั่นไม่เหนื่อย
คุณคุณน่ะเตรียมแผลเขาแล้วเราก็พากันกลับเหมือนเดิม
ไม่คือผมมาเย็บแผลไม่ได้พี่มันต้องไปโรงพยาบาลแล้วคือตอนนี้คือถามก่อนว่าสิทธิ์อยู่ไหน
อืม
ถ้าไม่มีสิทธิ์ให้เจ้าที่ตำรวจทำใบส่งตัวรักษาโรงพยาบาลตำรวจ
เออ
พี่เข้าพี่เข้าไปคุยกับเจ้าที่ร้อยเวรก่อนเลยเพราะว่าแผลต้องเย็บ นะเห็นไหมมันเปิดเยอะ
อ๋อเออเออ
คือถ้าเกิดมีบัตรประชาชนของพี่เขาผมเช็คสิทธิ์ให้ได้เลยว่ามีสิทธิ์รักษาอยู่โรงพยาบาลไหนแต่ถ้าเกิดไม่มีบัตรผมก็จะเช็คสิทธิ์ให้ไม่ได้เนาะ
อ่าถูกต้อง อืม
ไม่งั้นไม่งั้นพี่เข้าไปแจ้งชื่อนามสกุลแล้วเดี๋ยวให้เขาปริ้นเป็นสำเนาบัตรออกมาแล้วผมมาเช็คสิทธิ์ให้ได้งั้นน่ะ
แล้ว อ่าอ่า
พี่เข้าไปคุยกับเจ้าที่ร้อยเวรก่อนดีกว่า
ไม่ดู รูดซิปด้วยรูดซิปด้วย เออเมาวะเนี่ยเมาเมาป่ะ ฮะ กินเหล้ามาป่ะครับทานเหล้ามาป่ะ
ไม่ค่ะไม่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 
ฮะ
หึงเลยครับ
ไม่
ไม่ไม่
กินแต่แฟนน่ะกินแต่
ไม่ใช่ผมถามว่าทานเหล้ามาป่ะ
ก็ทำกันเล็กเล็กเล็กหน่อยนะคะ
เจ็บไหมเนี่ย
ทานเล็กน้อยโอเค อ่ารู้กัน
ถ้าคนเราต้องยอมรับความรักความจริงใช่ไหม
ก็ต้องพูดความจริง
ค่ะ
แต่แผลแผลน่าจะไม่ลึกแล้วน้องนะ
เย็บอยู่เหรอพี่
ต้องเย็บอ่ะ
มันเปิดเยอะเลย
อืม
ถูกไหม
แล้วนี่
อ๋อ
ยังไม่ได้เหรอคะ
เย็บไม่ได้เลย
ใครจะมาเย็บให้เราบนโรงพักอ่ะ พูดไป
เดี๋ยวคุยกับร้อยเวรกัน
น้องไปเอาเข็มเย็บกระสอบมาหน่อยดิเดี๋ยวจะพาเย็บ เออ
เพื่อนเราต้องอยู่ คุยร้อยเวร
มันต้องไม่คุยหรอกคะ
ฟันกันเองไหมเนี่ย
ก็ว่าตอนเขาไอ้คู่นี้อยู่อยู่อยู่ตรงนั้นแล้ว
เดี๋ยวนะแป๊บนึง พี่ทำงานอยู่ไหน
เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้มา
ไม่ใช่อ่ะตอนนี้ไม่ได้ทำงานอ่ะทาน
ครับผม
ไม่ค่ะ
เหล้ามานะ
ปากเสียงไม่ก่อนเลย
ทานมา อ่าแล้วบัตรประชาชนอยู่ไหน
ปฏิเสธใครไม่ได้เลย
บางส่วนมันหายก็ว่าไอ้แฟน
เอาเงินหาย
หาย
ค่ะเพราะว่านอนใต้ท่าเรือพอดีไอ้
เขาว่าไอ้
เมื่อเขาก็ลักไปเลยทั้งกระโปรงกระเป๋าเขาคิดว่ามีตังค์นะเขาเอาไปหมดเลย
ต้องปิดมา ฮะ
ประชาชนก็ไม่ได้เลย
คือเอาง่ายๆพี่มีตอนนี้พี่อยู่พักอยู่ที่ไหนทุกวันแล้ว
ตอนนี้ผม
ท่าเรือค่ะแอร์พอร์ตลิงก์
เอเวอร์ลิงครับ อยู่ตรงไอ้ที่ว่า
รามรามคำแหง
ตีนใต้สะพานลอยนะครับ
ไม่ใช่
ถ้า
แล้วตอนนี้ตอนนี้เอ่อ ถามว่าบ้านบ้านเดิมนี่อยู่ไหนครับ
ผมอยู่เพชรบูรณ์นะครับ
อยู่เพชรบูรณ์อำเภออะไร
ไออำเภอหล่มสักครับ
อำเภอหล่มสัก
ครับผมแต่ตอนนี้บ้านไม่มีแล้ว
อ่า บ้านไม่มีแล้ว
ครับผมไม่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 แต่
อ่าอ่า
พี่น้องเขาไม่รักเราเลย
ที่บ้านที่ส่วนอย่างเดียว
ครับแล้วที่ไอ้คนคนนี้ผู้หญิงคนนี้คือแม่บ้านใช่ไหม
อุบลครับ
เป็นเมียเราใช่ไหม
ครับผมเป็นเมียเมีย
เออ แล้วทีนี้ อ่าบ้านบัตรประชาชนเราเนี่ย บ้าน
เขาว่ามันหายมาแล้วครับตอนนี้
มันหายไปแล้ว
ครับผมเขาว่าเขาว่าไอ้แฟนไอ้
แล้วที่
เอาไอ้คนคนพอมาจากสุพรรณ เรียกว่าไปทำงานสุพรรณ แล้วในมาปุ๊บก็ไม่เอาลงเอาเอาของไม่เอาของลง
อืม โอ้ยคือพูดยังไม่จับใจความไม่ได้เลย
เขาว่าเขาว่า
เขียนชื่อได้ไหมจำชื่อได้ไหม
จำชื่อตัวเองได้ไหม
เดี๋ยวทำหนังสือส่งตัว เอามานี่มา
ไปเข้าไปเข้าไป เข้าลุกเองก็ไม่ไหวด้วยมั้งเนี่ย
ผมมาจากปั๊มพีที
ลูก
ทำมาผิด
บัตรเขาไม่ลงว่าลูก
อ๋อ เมา โอเค นึกว่านึกว่าโดนโดนในโรงพัก
เปล่าเปล่า
โอเค อ๋อ อืม ก็ นึกว่านึกว่าโดนฟันที่โรงพัก โดนมาจากข้างนอกครับ ก็อาการน่าจะเมา พูด พูดไม่ได้สับทั้งเอ่อทั้งแฟน ทั้งผัวทั้งเมียว่าง่ายเถอะ น่าจะ เมาแล้วขาว น่าจะเมาแล้วขาว เนี่ยต้องโทษคนนี้ใช้ให้ผมไป เนี่ยใช้ใช้ให้ผมไปทำอะไรก็ไม่รู้ไปถ่ายคนเมา เจ๊งกันทั้งคู่เลยวันนี้ <laughs> ได้มีแต่นิ้วโป้งอะ เออ โอเคแค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค